ล่าสุดครับนี่ฮะเขามีการวิเคราะห์ออกมานะครับว่าในช่วงก่อนเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ bond market เนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ทำให้เกิด inverted yield curve ค่อนข้างหนัก ผมพาไปดู inverted yield curve ของสหรัฐอเมริกาตอนนี้หน่อยนะครับคุณจะเห็นเลยว่าช่วงดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยมันโก่งตัวสูงขึ้นเช่นประมาณ หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนแถวๆนี้นะโอ้โห สูงระดับแบบ ห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับในขณะที่ สอง ปีเนี่ยดูนะดอกเบี้ย สอง ปีเนี่ยประมาณห้าเอ่อ สี่จุดหกห้า เทียบกับดอกเบี้ย สิบ ปีเนี่ย สี่จุดสองสาม ก็เรียกว่าต่างกันแค่ ศูนย์จุดห้า เอง ดอกเบี้ย สอง ปีกับ สิบ ปีต่างกันนิดเดียวในขณะที่โอ้โห ระดับเดือนเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเนี่ยอันเนี้ยมันคือสัญญาณชัดเจนเลยบอกว่าใกล้จะจบการขึ้นดอกแล้ว ใกล้จะลดดอกแล้วอ่ะพูดง่ายๆนะฮะนี่คือสถานการณ์นะ inverted yield curve มันบอกเรานะเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบระยะสั้นมากๆโก่งตัวสูงขึ้นนะแล้วระยะปี สอง ปีเนี่ยไม่ต่างกับ สิบ ปีมากเนี่ยอย่างเงี้ยมันคือการบ่งบอกในทิศทางนั้น แต่ว่ามันก็ทำให้ไอ้ yield ของ Treasury yield เนี่ยมีปัญหาเช่นเดียวกันนะล่าสุดเนี่ยผมไปเช็คตัวพรีเมียมของ สิบ ปีเออน่าสนใจ ตัว term premium on ten year นะเนี่ยเพื่อนๆดูนะวันนี้เทคนิคนิดนึงนะอาจจะยากหน่อยผมพยายามพูดที่มันไม่มีศัพท์เทคนิคมากนักละกันนะเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ไม่รู้เรื่องผมพูดแบบภาษาบ้านๆแล้วกันไอ้พรีเมียมของไอ้ Treasury yield สิบ ปีเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันติดลบเนี่ยเส้นศูนย์คือเส้นที่เป็นเป็น neutral ถูกป่ะถ้าข้างบนคือเป็นบวกข้างล่างคือติดลบตอนนี้มันติดลบลงมาแล้วนะล่าสุดเนี่ยติดลบประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้าห้า นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันติดลบเนี่ยมันบ่งบอกถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนในระยะยาวที่จะถือบอนด์เนี่ยไม่ค่อยมีถือยาวๆเนี่ยไม่ค่อยอยากถือแล้วเพราะมันคือสิบปีนะยาวๆลงมาติดลบแบบนี้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เราเห็นตั้งแต่เข้าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยลงมาติดลบตลอดนะมีเด้งขึ้นไปบ้างแต่ว่าตอนนี้กลับมาติดลบแล้วแล้วก็ดูเหมือนจะติดลบยาวหรือเปล่านะเข้ามาโซนติดลบเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นดูไม่ค่อยดีนักประกอบกับอะไรครับเนี่ยบทความนี้ของบูมเบิร์กนะประกอบกับการหาเสียงครั้งนี้นะครับของทั้งคู่นะทั้งไบเดนแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทั้งคู่มีนโยบายที่จะถลุงเงินนะแบบภาษาบ้านๆเลยนะถลุงเงินอย่างเดียวนะฮะเต็มที่เต็มเหนียวนะฮะเขาใช้คำว่า deficit นะ policy deficit ก็คือขาดดุลนะก็คือพูดง่ายๆคุณคุณใช้มากกว่าซื้อแล้วก็แล้วมันจะมาจากไหนล่ะมันก็ปริ้นเงินกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่าเพดานหนี้เนี่ยจะหนักหนาไปกว่าเดิมอีกเพราะว่าการหาเสียงมันต้องนโยบายมันจะธรรมดาได้ที่ไหนมันต้องนโยบายมันต้องแบบเท่ๆนะหนักๆหน่อยนะต้องแบบคูลๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายแบบเจ๋งๆแบบนี้เนี่ยต้องใช้เงินเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอนักลงทุนเนี่ยมองจากนโยบายแล้วประเมินแล้วบอกกูตายแน่น่าจะต้องพิมพ์อีกเยอะแล้วก็หนี้น่าจะบานอีกเยอะถอยก่อนดีกว่าทำให้ตอนเนี้ยไอตัวพรีเมียมนะฮะของไอตัว Treasury Yield เนี่ยติดลบละติดลบอย่างรวดเร็วซึ่งอาจจะมีสิทธิ์ติดลบมากกว่านี้นะครับถ้ามันเป็นไปอย่างที่บูมเบิร์กวิเคราะห์เนี่ยแสดงว่าทั้งคู่เนี่ยตอนใกล้ช่วงเลือกตั้งเนี่ยก็จะควักเอานโยบายอะไรที่มันแบบติดลบมากๆเนี่ยนะเอามาถลุงกันอีกนะฮะแล้วก็ทำให้นักลงทุนบอกกูไม่อยู่ละนะฮะไอแบบสิบปีเนี่ยเพราะว่ามันผันผวนไม่แน่นอนนะฮะไปลงแบบหลักเดือนดีกว่าสบายใจกว่าโอเคนะอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดของสหรัฐอเมริกานะ